สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ให้ไพ่เล่าเรื่องพลังงานของคุณ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณมีพลังงานมากน้อยเพียงไร แล้วคุณสามารถเติมพลังให้กับตัวเองได้อย่างไร มีพลังโดยมาดูพลังที่มีอยู่ในตัวคุณมากน้อยเพียงไร เล่าเรื่องพลังงานของคุณ ณ ตอนนี้เป็นอย่างไร มาดูพลังงานตัวคุณสิ่งที่คุณดีมีอยู่แล้ว ณ ตอนนี้เป็นอย่างไร คุณมีพลัง มีอำนาจ มีพลังในที่จะต่อสู้ต่อไปไหม เป็นอย่างไร พลังของคุณ สิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณ การดูแล คุณได้รับการปกป้อง การดูแล การช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตลอดเวลา ดีอยู่แล้ว การดูแลคุณอยู่แล้ว หรือด้วยตัวคุณเองมีพลัง ที่จะปกป้องดูแลคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นได้นะได้รับการดูแล พลังดูแลด้วยตัวคุณมีสิ่งดีๆปกป้องคุ้มครอง เพราะวันนี้พูดถึงคอยปกป้องคุณ เหมือนเด็ก อันนี้เหมือนแม่สื่อที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลเด็ก ให้เจริญเติบโตไปข้างหน้า พลังดีๆที่คุณมีอยู่แล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนคอยปกป้องคุ้มครอง ถึงคุณจะมองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่ พลังของคุณก็มีพลังที่ดีๆ คอยปกป้องดูแลช่วยเหลือคนอื่นได้ แก้ไขปัญหาให้ตัวเองและคนอื่นได้ การดูแล มีคนดูแลคุณแล้วคุณก็ดูแลคนอื่นได้ แล้วสิ่งที่คุณมองมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงที่พลังของคุณอะมีอยู่ที่คุณยังไม่รู้หรือมีอยู่หรือเป็นอย่างไรไพ่บอกเล่าเรื่องพลังของคุณเป็นอย่างไรอีก แคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยพลังความดีของคุณ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทำอะไรคุณไม่ได้นะที่คุณมองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่ด้วยความดีของคุณ หรือบุญที่คุณกระทำอะด้วยความดี อันนี้เหมือนตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีอาวุธมีที่จะมาเหมือนด้วยคุณเอง ด้วยจิตใจ ด้วยพลังตัวคุณอะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย มีอยู่ในตัวคุณเอง ปกป้องคุณเอง ด้วยความดี ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลัง อันนี้พูดถึงพลังอะเล่าเรื่องพลังของคุณ พลังงานของคุณ สิ่งดีๆคอยปกป้องคุณ คุณดูแลช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วเรามาดูว่า เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นรอคุณอยู่ข้างหน้า แล้วควรแก้ไขอย่างไร เป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้น เรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้น มีอำนาจเหนือวิญญาณ เนี่ยมีพลังอำนาจเหนือวิญญาณ เหนือสิ่งไม่ดี คอยปกป้องคุ้มครองคุณ คุณก็มีพลังเหนือ เหนือวิญญาณอะ วิญญาณคือสิ่งที่ไม่ดี ที่มองไม่เห็น คุณมีพลังอำนาจ ที่ปกป้องตัวคุณเองช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วพลังอำนาจ ความเก่ง ความแกร่ง ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความมั่นคง เกิดขึ้นกับคุณ รอคุณอยู่ แล้วอย่างไรอีก เรามาดูตัวคุณเอง หัวใจคุณ ความพยายาม ความมุ่งมั่น ตัวคุณเป็นอย่างไร นาทีทอง นาทีทอง สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะ ตอนนี้พลังงานของคุณ ช่วงเวลาที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพราะคุณมีพลังอำนาจเหนือวิญญาณ เหนืออุปสรรคปัญหา แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะคุณมีสิ่งดีเรื่องราวดีๆปกป้องคุ้มครองคุณ เพราะคุณมีพลังที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ แก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ อันนี้ก็เกิดขึ้น หรือคุณต้องการคุณพยายามละ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสุขความสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิด แล้วคุณมีพลังงานที่คุณจะกระทำได้ดังที่คุณคิด นาทีทอง โอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณได้ดังที่คุณต้องการ เพราะคุณมีสิ่งปกป้องคุ้มครองคุณ คุณพยายามที่คุณต้องการ คุณจะสำเร็จได้ดังที่คุณคิด เพราะนาทีทองนะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นาทีทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองสำหรับคุณ แล้วได้ดังที่คุณต้องการ มีประโยชน์ในในทุกเวลานาทีของคุณ เหมือนคุณคุณทุกทุกวินาทีมีค่าสำหรับคุณ คุณมีพลัง เพราะเรามาดูเรื่องพลังงานของคุณอะทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทอง หายใจเข้าหายใจออกทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเป็นความสุข เป็นการช่วยเหลือเป็นบุญเป็นกุศล พบกับเรื่องราวดีๆอะทุกวินาทีเกิดขึ้นกับคุณได้ดังที่คุณคิด ไม่ว่าคุณหวังคุณต้องการอะไร คือความสำเร็จทุกวินาทีคุณกระทำได้ สิ่งที่คุณพยายามที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา เป็นนาทีทองของคุณ อยู่ตลอดเวลามีพลัง ดูแลปกป้องคนอื่นได้ แล้วคุณจะสร้างสรรค์ผลงานความสำเร็จสมหวังได้ แล้วอย่างไรอีก เรามาดูพลังงานที่คอยสนับสนุนคุณ ที่จักรวาลที่อยากบอกคุณเป็นอย่างไร ที่อยากบอกคุณหรือพลังงานที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ด้วยตัวคุณพลังงานของคุณเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นหรือควรทำอย่างไร อยากบอกอะไรกับคุณ ฟื้นฟู ดูเหมือนไพ่บอกว่าคุณมีพลังงานที่ในตัวคุณเองมากมายนะ นะ คอยช่วยเหลือคุณ หรือตัวคุณเอง ให้ฟื้นฟูดูแลพัฒนาตัวคุณเองมาจากความรู้ความสามารถของคุณมีอยู่ในตัวคุณอีกมากมาย ให้เริ่มต้นคิดลงมือทำ เพราะการฟื้นฟูตัวคุณเองอะ มาจากตัวคุณจะ สร้างสรรค์ผลงานความประสบผลสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการอีกมากมาย เหมือนจักรวาลพลังงานที่คอยสนับสนุนคุณด้วยตัวคุณเอง เพราะเนี่ยเป็นการปกป้องการดูแล ฟื้นฟู ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองเป็นความประสบผลสำเร็จที่คิดที่หวังไว้ มาจากตัวคุณเองการฟื้นฟูดูแลตัวคุณอยู่ตลอดเวลาความคิดความรู้ความสามารถพัฒนาตัวคุณ พลังงานคุณมีมากมายนะ เรื่องพลังงานของคุณน่ะ นำมาใช้ได้อีกมากมายอ่ะให้คุณฟื้นฟู หรือคุณหมดพลังไม่มีพลังงาน นะไม่รู้จะทำอย่างไรให้คุณนิ่งพินิจพิจารณาฟื้นฟูตัวคุณพลังงานของคุณมาใช้อีกมากมายเหมือนฟื้นฟูอ่ะเหมือนพลังงานความรู้ความสามารถ ทักษะในวิชาความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณอีกมากมายนะ ที่คุณมี นำมาใช้และพัฒนาตัวคุณผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จ ได้ดังที่คุณคิดคุณหวังนาทีทองทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองเป็นความประสบผลสำเร็จเป็นเรื่องราวดีๆการช่วยเหลือสนับสนุนผู้คน ได้อีกมากมาย ผลงาน แล้วอย่างไรอีก ที่คุณควรเรียนรู้ที่คุณจะได้พัฒนาและเป็นบทเรียนแล้วคุณจะพบกับอะไรเป็นอย่างไรจะทำอย่างไร จังหวะที่ดีแล้วคุณรู้คุณจะสัมผัสได้นะคุณจะรู้ว่าจังหวะเวลาใดควรคิดควรแก้ไขหรือตอนนี้คุณเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าจังหวะที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแล้วที่คุณจะนำพลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณมาใช้มาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวคุณให้ประสบผลสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองงอกงามน่ะผลิดอกออกผล และผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะก้าวต่อไปอย่างไรเป็นอย่างไรต่อไปข้างหน้า แล้วควรทำอย่างไรที่จะก้าวไปข้างหน้า ก้าวต่อไป เรียนเชิญเนี่ย คุณจะพบโอกาสที่ดีอีกมากมาย ที่คุณจะได้พบเจอมีพลังที่นำมาใช้ เรียนเชิญโปรดเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเพราะใบนี้ประตูเปิดรับคุณอันนี้พูดถึงการเรียนเชิญคุณ ก้าวต่อไปข้างหน้าอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ที่คุณจะพัฒนาตัวคุณได้อีกมากมาย เพราะในหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่องพลังงานของคุณ ว่าพลังงาน ที่คุณมีอยู่ในพลังในตัวคุณ มีพลังมากมายที่ปกป้องดูแลคนอื่นได้ เพราะการดูแลทั้งคุณดูแลแล้วคุณมีคนดูแล เรียนรู้ฟื้นฟูตัวคุณเอง ปรับปรุงพัฒนาตัวคุณ เพราะปีนี้คุณมีพลัง เพราะมีข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบอกคุณพลังที่คอยสนับสนุนคุณ มีพลังคอยช่วยเหลือคุณ แล้วมาจากพลังงานของคุณ ฟื้นฟูตัวคุณ พัฒนาตัวคุณอยู่ตลอดเวลา หรือถ้าคุณหมดพลัง ไม่มีพลังรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ หรือเกิดอะไรขึ้นอะมากมายที่เกิดขึ้น พัฒนาตัวคุณ แล้วพบจังหวะที่ดีโอกาสที่ดี เพราะนี้ก็เรียนเชิญให้คุณก้าวไปข้างหน้า โอกาสที่ดีอีกมากมายที่จะก้าวต่อไป ขยายอีกสามใบ แล้วเปิดโอกาสให้คุณอีกมากมายอ่ะที่มีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรคุณ ชื่อเสียงโด่งดัง พลังที่คุณจะประสบผลสำเร็จได้ดังที่คุณคิดคุณหวังที่คุณต้องการอ่ะ ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองเป็นพลังเป็นอำนาจ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดังที่คุณคิด แต่จะมากน้อยอยู่ที่พลังตัวคุณเอง แล้วคุณมีพลังอ่ะ ที่จะตีระฆังอ่ะ จะดังมากน้อย มีชื่อเสียงโด่งดัง ประสบผลสำเร็จได้ดังที่คุณคิดคุณหวัง ได้อีกมากมาย แล้วอย่างไร ธาตุไม้อุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความประสบผลสำเร็จสมหวัง ร่มเย็นร่มรื่นนะอันนี้ก็เจริญเติบโตผลิดอกออกผลเป็นจังหวะที่ดีนะ ตอนนี้ รวบรวมพลังงานของคุณฟื้นฟูดูแลตัวคุณ พัฒนาตัวคุณอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีอ่ะเป็นเงินเป็นทอง พัฒนาตัวคุณ ความรู้สึกนึกคิดจิตใจคุณ แล้วอย่างไร ความลับ อันนี้พูดถึงความลับ พลังคุณมีอีกมากมายนะ ที่คุณยังไม่รู้ ที่คุณจะนำออกมาใช้ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของคุณ ยังไม่หมดแค่นี้ เหมือนเพราะปีนี้ชื่อเสียงโด่งดัง เจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณยังมีความรู้ความสามารถอีกมากมาย ที่พลังงานที่คุณมี แม่หมอจะเพิ่มอีก ขยาย แก้อาถรรพ์ได้ มีอาถรรพ์มีความซับซ้อน ที่จะแก้ไข มีพลัง ใต้สำรับก็พูดถึงพลังอะ เพราะในหัวข้อพลังงานของคุณไพ่เล่าเรื่องพลังงานของคุณ มีพลัง มีอำนาจ เหนือวิญญาณ เพราะใบนี้ก็พูดถึงเหนือวิญญาณอะเหนืออุปสรรคปัญหาพลังบวกที่ดีๆรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าพอก้าวไปต่อไปข้างหน้า มีทั้งที่คุณยังไม่รู้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะแม่หมอขยายไพ่อะเพราะใบสรุปอะถึงการเรียนเชิญประตูเปิดให้คุณก้าวไปข้างหน้า เพราะชื่อเสียงคุณจะโด่งดังอีกมากมาย พลังที่คุณจะกระทำได้มากน้อย ชื่อชื่อชื่อเสียงมากน้อย ดังมากน้อยแค่อย่างไร เพียงไรก็อยู่ที่คุณจะตีระฆัง คือพลังของคุณน่ะนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ยังมีความลับที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งดีและไม่ดีได้อีก แต่ด้วยพลังงานของคุณน่ะพัฒนาตัวคุณแก้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ พลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและตัวคุณเอง เพราะมีอาถรรพ์มีความซับซ้อน มีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขทั้งดีและไม่ดีที่จะเรียนเชิญที่จะก้าวไปข้างหน้า และให้คุณฟื้นฟูดูแลตัวคุณอยู่ตลอดเวลาพัฒนาตัวคุณเอง มีพลัง ทั้ง ทั้งดีและไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณข้างหน้า เพราะมีอาถรรพ์มีความซับซ้อนอยู่ข้างหน้าอยู่ แต่ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองได้ดังที่คุณคิด เพราะใต้สำรับก็พูดถึงมีพลัง คุณมีพลังมากมายที่จะนำมาใช้ที่จะแก้ไข ดูแลตัวคุณเองนะที่จะให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิด คุณต้องการน่ะ ที่คุณพยายามอะ เหมือนว่าคุณพยายามแล้วทุกวินาทีของคุณน่ะเป็นนาทีทอง ที่คุณพยายามที่หัวใจคุณต้องการปรารถนา และทรัพย์สินเงินทองความประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง ที่พลังคุณนำมาใช้ได้อีกมากมาย เพิ่มอีกใบ ลมเพลมพัด ปกป้องคุ้มครอง เรื่องราวที่ทั้งดีและไม่ดีเข้ามาด้วยพลังของคุณ ดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคุณได้